สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยที่รักทุกท่านครับพี่น้อง FC พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์เนาะ พบกันในรอบของวันพฤหัสที่ 30 มีนาคม 2566 อีก 2 วันรัฐไทยก็มาแล้วเนาะแป๊บๆสิ้นเดือนอีกแล้วอ่ะ ยังไงก็วางแผนตามแต่พอดีเนาะ สำหรับสาวกรัฐไทยก็ดีครับ ก่อนจะพบแนวทางมาสรุปแนวทางของ วันพุธ29ครับใครใครปังทั้ง4หน่วยลาวครับ เฉพาะกิจครับ945ล่าง04พิเศษ263ล่าง17ปกติครับ367ล่าง13ปิดท้าย VIP 252ล่าง36แหม่เฉพาะกิจนี้ปิวเลยกระเจิงเลยเนาะ พิเศษครับ 0กับ1ให้1417มา17จ้าตรงๆจ้า ปกติครับให้74มาอะไรครับ เจาะ67มาเน้นๆเนาะอ้าวปังอีกแล้วปิดท้าย VP ให้16เจาะ63มาไหม3663อ้าวปังปรุเยไป แม่มาตรงรอบซะด้วยวันนี้นะครับ นะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีคนที่ปังเนาะ สาวปุ้ยเอ้ย45นี่ยืนเล่นเนี่ยเนาะแหม ไซเบิลวันนี้มันแกงเรายายใจพรุ่งนี้มาแน่นอนห้ามพลาดนะครับยายใจวันศุกร์เบิ้ลแน่นอนเนาะ2 ทุ่มสาวฝั่งของลาวพัฒนาก็ไหล807เนาะวาง0473มาอะไรครับ922ล่าง39วาซาน378 37 38 39หายไม่มา36ไปนอกตลาดไปนอกเวฟ เจ็บใจจี๊ด อ้าวพลาดท่าเศรษฐีลาวอยู่แล้วรอบนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ ปังปรุเยเหมือนเช่นเคยครับ6317 67และ36ตามต่อพอดีหวยไปคำดูครับ มาดูแนวทาง4นอยมัดรวมกันต่อครับในรอบของพฤหัสที่30มีนาคมเนาะ สู่จอพิฆาต4นอยวันนี้มา ลุ้นมาเชียร์ไปด้วยกันว่าจะเฮงจะปังตรงรอบหรือจะสลับรอบเนาะอย่างเมื่อวานมาตรงรอบเนาะพิเศษปกติ VP มาตรงรอบเจาะให้เน้นๆเลยเนาะอ้าว ยังไงก็ วางแผนตามต่อพอดีเนาะไปในชุดที่ชอบไปในรอบที่ใช่นะครับ อีกวันหนึ่งรัฐไทยก็มาแล้วเนาะ มาเฉพาะกิจให้81ครับพิเศษให้65ปกติให้04ครับ อย่าบอกนะครับเพราะว่าเมื่อวาน04มาแล้วมันมาได้เสมอยังไม่ต้องไปตกใจ <laughs> VIP ให้98มาลุ้นกันเนาะ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตรงรอบสามรอบหรือจะ ยังไงมาลุ้นกันสายวินก็เช่นเคยนะ วินเด่นวันเด่นรอบเนาะ เด่นวันมีอะไรครับ5260จ้ะ5260จ้ะเด่นวันมา สายเบิ้ล 2 2 3 3 9 9 นะ เมื่อไหร่ให้ 99 อย่าลืมนะตีลังกาด้วยเด้อมาลุ้นกันเลยครับอ้าวตัวที่ชื่นชอบนอกตารางติ๊กให้เน้นให้หมดแล้ว วินเด่นวันกับเด่นรอบใช้ได้ทุกวันนะครับ มาสลับกันแต่ส่วนใหญ่จะมาเด่นวันบ่อยมาก 3 ตัวตรงๆเนาะก็ลองวินดูครับสลับดูเนาะ ฝากไว้เป็นแนวทางทั้ง4นอยในรอบพฤหัสที่ 30 เนาะเย็นย่ำเรามาร่ำรวยกันต่อสำหรับสาวกฮานอยแหล่ๆเนาะใครที่ไม่ชื่นชอบรัฐไทยก็ไม่ต้องไปสนใจครับ แต่ถ้าใครสนใจก็รอเม็ดเดียวเนาะเพราะในตารางแอดให้ไปแล้วเนาะไปหาดูคลิปกันได้ในตารางรัฐไทยให้ไปแล้วเด้อ ส่วน เม็ดเดียวก็ เจอกันวันที่1นั่นแหละก็เตรียมให้พร้อมเลยเดี๋ยวจะพาปังรัฐไทยเนาะอ้าว ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ฝากกดไลค์เป็นแนวทางเนาะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแอดมินสำหรับแนวทางจะได้เฮงๆปังๆสำหรับคลิปนี้ก็ถูกหวยด้วยเงินสวัสดีครับ